สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำเมนูง่ายๆกับครัวแม่นายค่ะ วันนี้นะคะจะมาช่วยเพื่อนๆทำเมนูขนมปังกันอีกแล้วค่ะ ขนมปังอันนี้นะคะ วันนี้ที่ทำเนี่ยเป็นขนมปังสุดฮิตในโซเชียลเลยนะคะ เป็นขนมปังซึ่งเขาเป็นกระแสกันอยู่เนาะ กับขนมปังที่มีลักษณะเป็นขนสัตว์เป็นเส้นๆนะคะ แต่ความพิเศษในวันนี้ที่เอจะทำคือไม่ต้องนวดเยอะค่ะความพิเศษของเมนูขนมปังของครัวแม่นายจะต้องไม่นวดเยอะหรือว่าไม่นวดเลยนะคะสำหรับสูตรวันนี้เนี่ยไม่ต้องนวดเยอะแล้วก็ทำง่ายฟูนุ่มด้วยมีไส้ผลไม้รวมอร่อยอร่อยค่ะ ไปดูกันค่ะค่ะ เริ่มต้นเราใช้นมสดอุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตรค่ะ ใส่ลงในถ้วยผสมของเราเลยค่ะค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าอุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตรค่ะ ใส่รวมกันเลย ตามด้วยไข่ไก่เบอร์สอง หนึ่งฟองค่ะ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็คนให้เข้ากันค่ะ ให้ไข่เขาแตกนะค่ะ แล้วเราก็ตามด้วยยีสต์ หนึ่งช้อนชาค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ เมื่อคนเข้ากันดีแล้วเราพักส่วนนี้ไว้มาดูในส่วนของของแห้ง เราใช้แป้งขนมปัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัม ตามด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์ สองร้อยสามสิบ กรัม แล้วก็เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ ใส่ลงในกะละมังของเราเลยนะคะ แล้วคนให้เข้ากัน สำหรับอัตราส่วนที่เป็นช้อนโต๊ะเนี่ย เดี๋ยวเอจะขึ้นไว้ให้ที่คำอธิบายใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆดูที่คำอธิบายเนาะค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วนะคะ คนเข้ากันแล้วเนี่ย เราก็ทำหลุมตรงกลางแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาของเหลวที่เราผสมไว้เมื่อสักครู่นี้ใส่ลงไปเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นใส่น้ำมันพืช สามช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราจะทำเป็นสีชมพูเนาะ อันนี้เพื่อนๆจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ใส่สีชมพูลงไปเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ หรือจะใส่เป็นสีอื่นก็ได้ หรือจะไม่ใส่ก็ได้ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนแรกนี่เราจะใช้ไม้พายคนก่อนนะคะ คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเขาเข้ากันดีเลยค่ะ ค่ะ เมื่อส่วนผสมเขาพอที่จะเข้ากันแล้วเนี่ย เราก็นวด เราจะนวดไปประมาณ แปดถึงสิบ นาทีนะคะ ค่ะ เราก็นวดในกะละมังให้เขาพอเข้ากันก่อนค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวจะเปลี่ยนมานวดที่แผ่นซิลิโคนนะคะ ค่ะ เราก็ใช้แป้งอเนกประสงค์นี่แหละค่ะ โรยทำแป้งนวลนิดนึงนะคะ อาจจะเป็นแป้งขนมปังก็ได้แล้วแต่เนาะ ค่ะ เราก็นวดไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ เราจะนวดไปทั้งหมด แปดถึงสิบ นาทีนะคะ ถ้าเขา เอ่อ เขาแฉะเกินไปเพื่อนๆใช้แป้งอเนกประสงค์โรยเนาะ เพื่อไม่ให้แป้งเขาติดมือนะคะ ค่ะ พอสัก เอ่อ นาทีที่เก้านะคะ เพื่อนๆเอ๋จะใช้น้ำมันทามือนิดนึงค่ะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้ตัวแป้งเนาะ ค่ะ เราก็นวดไปเรื่อยๆจนครบ สิบ นาทีเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนวดครบ สิบ นาทีแล้วนะคะ เราจะใช้น้ำมันทาที่ชามค่ะ อันนี้เป็นน้ำมันพืชปกตินะคะ น้ำมันถั่วเหลืองก็ได้เนาะ ทาที่ชามที่เราจะพักแป้งนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำแป้งลงมาพักค่ะ นำน้ำมันทาบนตัวแป้งนิดนึงก็ได้ค่ะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้เขา แล้วคลุมด้วยพลาสติกแรปนะคะ ค่ะ แล้วก็คลุมด้วยผ้าอีกครั้งหนึ่งค่ะ เราจะพักเขาไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ ค่ะ เนื่องจากตอนนี้อากาศร้อนเนาะ หลังจากครบหนึ่งชั่วโมงแล้วแป้งเขาก็จะขึ้นฟูแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อแป้งขึ้นฟูดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาไล่ลมกันค่ะ ค่ะ เราก็กดเขาทับไปทับมาแบบนี้เลยค่ะ เราไล่ลมออกเนาะ ค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาเอ่อขึ้นรูปกันค่ะ เราก็วัดขนาดให้ได้ทั้งหมด ห้า ชิ้นนะคะ อันนี้กะเอาเนาะ หรือเพื่อนๆจะชั่งก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยค่ะ แต่ว่าเราทำกินเองนะ เอ๋จะไม่ได้ชั่งนะคะ จะกะขนาดแล้วก็ตัดเอา ค่ะ เราก็ตัดตามภาพเลยค่ะ ให้ได้ ห้า ชิ้น ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะจับเขาขึ้นมาทีละชิ้นค่ะ แล้วก็นำเขามาคลึงเป็นก้อนกลมนะคะ ค่ะ ก็คลึงตามภาพเลยค่ะ ใช้อุ้งมือคลึงเนาะ ค่ะ แล้วก็วางเขาไว้นะคะ พักเขาไว้สักครู่หนึ่ง เราก็คลึงจนเสร็จทุกชิ้นเลยค่ะ ค่ะ เมื่อคลึงเสร็จเราจะได้ตามภาพเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราใช้แป้งนวลโรยนิดนึงนะคะ แล้วเราก็กดแป้งค่ะ ให้เป็นแผ่นนะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้เลยค่ะ ที่นวดแป้งอันนี้เนาะ คลึงให้เป็นแผ่นค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีนี่สามารถใช้เป็นขวดก็ได้นะคะ ใช้ได้เหมือนกันเนาะ ค่ะ ก็คลึงให้เขาเป็นแผ่นยาวแบบนี้ค่ะ ค่ะ และส่วนครึ่งบนนะคะ ของแผ่นแป้งเนี่ยเราก็จะตัดเขาเป็นเส้นแบบนี้ค่ะ ค่ะ เราก็ตัดเขาเป็นเส้นเล็กๆนิดนึง ค่ะสำหรับขนมปังชนิดนี้ตอนนี้นี่เขาค่อนข้างจะฮิตนะคะ ค่อนข้างจะเป็นกระแสที่ทำกันอยู่เนาะ เอก็เลยนำมาทำให้เพื่อนๆดูนะคะ ค่ะ เราก็ตัดแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะมาใส่ไส้กันค่ะ อันนี้เพื่อนๆใส่ไส้ได้ตามชอบเลยค่ะ วันนี้เอจะใช้เป็นผลไม้รวมเนาะ เพื่อนๆอาจจะใช้เป็นผลไม้รวมชนิดอื่นๆก็ได้ค่ะ เป็นสตรอเบอรี่ก็ได้ หรือว่าเป็นไส้เผือกกวน ไส้เอ่อ ช็อกโกแลต ใส่ไส้ได้ตามชอบเลยค่ะ ในส่วนนี้เนาะ ค่ะ แล้วก็พับลงไปตามภาพเลย พับแป้งตามภาพนะคะ แล้วก็ค่อยๆม้วนขึ้นไปค่ะ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาใส่พิมพ์เลยค่ะ วันนี้เอใช้พิมพ์เค้กปอนด์ขนาด สาม ปอนด์เนาะ ค่ะ เพื่อนๆก็กลูกระดาษไขให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ ก็ทำชิ้นต่อไปค่ะ ทำให้ครบ ห้า ชิ้นเลยค่ะ ค่ะ ก็หลังจากที่เสร็จแล้วนะคะ เราจะพักแป้งอีกครั้งหนึ่งค่ะ คลุมด้วยพลาสติกแรป แล้วก็ผ้าเหมือนเดิมนะคะ จะพักไว้ทั้งหมด สิบห้า นาทีค่ะ ค่ะ หลังจากพักแป้งเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะคะ ค่ะ แป้งเขาก็จะขึ้นมาอีกเป็นสองเท่าเลยค่ะ ตามภาพเลย หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทาด้วยนมสดค่ะ วันนี้เอ๋ไม่ได้ใส่ไข่เนาะ เพราะว่าอยากให้สีเขาเออเป็นสีธรรมชาติปกติของเขานะคะ หรือเพื่อนๆจะใส่ไข่ลงไปด้วยก็ได้นะคะ คนผสมพร้อมนมแล้วค่อยมาทาก็ได้ ค่ะ หลังจากนั้นเอ๋จะเอาเข้าอบค่ะ อุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาเซลเซียส ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ อันนี้แล้วแต่เตานะคะ อบจนเอ่อตัวขนมปังของเราสุกเนาะ ค่ะ หลังจากอบสุกออกมาแล้วก็ได้ตามภาพเลยค่ะ เราก็ทาด้วยเนยค่ะ อันนี้เพื่อนๆจะใช้เป็นรสเค็มหรือรสจืดก็ได้ค่ะ ทาเพื่อเพิ่มความเงาของหน้าขนมปังของเรานะคะ อันนี้ทาตอนขนมปังยังร้อนเนาะ ออกจากเตาแล้วเราก็ทาเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูเนื้อขนมปังกันค่ะเพื่อนๆ ค่ะ อันนี้ยังร้อนอยู่นะคะ ก็จะได้เส้นใยแบบนี้เลยค่ะ เนื้อขนมปังก็จะฟูนุ่มตามภาพเลย อันนี้เนื่องจากเขายังร้อนอยู่นะคะ ก็จะจับไม่ถนัดนิดนึง แต่อยากจะดึงให้เพื่อนๆดูนะคะ ค่ะ ก็จะได้เนื้อขนมปังที่เป็นแบบนี้นะคะ ด้านในก็จะนุ่มชุ่มฉ่ำนะคะ เส้นใยก็จะประมาณนี้ค่ะ เส้นใยเขาอาจจะไม่มากเท่าไหร่ ไม่เหมือนการใช้แป้งขนมปัง เอ่อ ล้วนๆนะคะ อันนี้เราผสมแป้งสาลีอเนกประสงค์ไปด้วยเพื่อเพิ่มความนุ่มให้ขนมปัง แล้วก็ไม่ต้องนวดมากนะคะ ค่ะ ก็จะได้ตามภาพเลยค่ะ
ค่ะ ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะสำหรับเมนูขนมปังสุดฮิตของเรานะคะ หรือขนมปังลายขนสัตว์วันนี้เอ๋ใส่เป็นสีชมพูนะคะ เพื่อจะให้ดูเป็นสีสันน่ารักน่าทานมากขึ้นนะคะ เพื่อนๆจะไม่ใส่สีก็ได้หรือใส่เป็นสีอื่นก็ได้สำหรับตัวไส้ด้านในนะคะ เพื่อนๆสามารถประยุกต์ใส่ไส้ได้ตามชอบเลยค่ะใส่เป็นลูกเกดเนาะ ใส่เป็นไส้สังขยา ใส่เป็นไส้เอ่อเผือกกวนก็ได้นะคะ เป็นผลไม้แห้งชนิดอื่นๆก็ได้ อันนี้ตามใจชอบเลยค่ะ แล้วก็ลักษณะของขนมปังก็จะฟูนุ่มนะคะ ข้ามคืนแล้วเขาก็ยังนุ่มเนาะ แล้วก็เราก็ไม่ต้องนวดมากด้วยตัวขนมปังนะคะ ตอนที่นวดเนี่ย อาจจะรู้สึกว่าแฉะนิดนึง เพราะว่าเราใส่ตัวแป้งอเนกประสงค์เขาเยอะนะคะ แป้งอเนกประสงค์เนี่ยเขาจะมีกลูเตนน้อยเนาะ ยังไงก็เรื่องแป้งเดี๋ยวเอาไว้เอ๋ทำคลิปให้ดูแล้วกันนะคะ ก็ตัวแป้งเขาจะแฉะนิดนึง พอแฉะนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้แป้งนวลเนี่ยเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์หรือแป้งขนมปังก็ได้โรยเป็นแป้งนวลนะคะ นวดไปเรื่อยๆ จนครบเวลาเกือบสิบนาทีนะคะ พอนาทีที่เก้าเนี่ยเราก็ใช้น้ำมันทามือนิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับตัวแป้งอันนี้คือโดยส่วนตัวเอทำแบบนี้นะคะ ก็ใช้น้ำมันทามือนะคะ แล้วก็นวดนวดนวดให้ครบสิบนาที แค่นั้นเองค่ะ เรานำไปวางใส่ชาม แล้วก็ทาน้ำมันด้านบนตัวโดนิดนึงเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็แลบคุม เสร็จแล้วก็มาขึ้นรูปแล้วก็นำเข้าเตาอบตามคลิปเลยค่ะ วิธีการทำจะไม่ยุ่งยากนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องนวดมาก ไม่ต้องกล้ามขึ้นนะคะ นวดก็นวดนิ่มๆแบบสบายๆ เพราะตัวแป้งเขาไม่ได้แข็งไม่ได้เหนียวนะคะ ก็ยังไงฝากเพื่อนๆไว้ด้วยค่ะสำหรับเมนูขนมปังขนสัตว์วันนี้ก็ยังไงก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับทุกๆการติดตามทั้งทางช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook แล้วก็ช่องทางอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือ ไอ จี นะคะ ก็ยังไงก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ